วันนี้ก็ดีใจมากครับ
เอาเลยเอาเลยเลย
เอาเลยครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมโครงการ UNHCR นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสร่วมก็เป็นอีก เรียกว่าช่องทางหนึ่งเป็นตัวแทนกระบอกเสียงที่ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ทำนะครับก็ดีใจมากๆครับ
วันนี้ได้ได้เดินชม อาหารในงานหรือยัง
อ่าโอเค
เนี่ยครับเพิ่งให้ทีมงานเก็บอาหารไปให้เองครับ
ต้องเก็บ
เก็บให้ครับเดี๋ยวกินตรงนี้จะไม่งาม
ออกมา
ได้งานกิน
เป็นไงบ้างคะวันนี้ที่ได้ร่วมงานกับ
ดีใจครับอย่างที่บอกไปเลยก็ดีใจแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากครับก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามีโอกาสได้ร่วมกับโครงการที่เป็นช่วยผู้ลี้ภัยไม่ใช่แค่ในประเทศแต่เป็นระดับระดับ global ที่ช่วยเหลือทั่วโลกครับ
หลังจากนี้เหมือนวินจะได้มีไปทำกิจกรรมอะไรต่อจากนี้ไหมคะ
ครับก็จะมีลงพื้นที่ครับที่ไปไปดูผู้ลี้ภัยจริงๆแล้วก็ไปสนับสนุนไปช่วยเหลือครับผมเพื่อมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายครับ
มีไปที่ไหนบ้างคะวินค่ะ
เออเห็นตอนนี้ยังมีในประเทศก่อน
ค่ะ
นะครับผมส่วนสถานที่ถัดไปเนี่ยรอเขาชี้แจง
มีช่วงเวลาไหมคะว่าประมาณเมื่อไหร่ยังไงอะไร
ช่วงเวลาก็น่าจะ ภายในปีนี้นะครับเท่าที่ผมได้ยินมาครับก็เดี๋ยวรอดูว่าวันเวลาที่แน่นอน
วินตื่นเต้นไหมคะจะได้ไปลงพื้นที่ กับการเรื่อง
ตื่นตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรานะครับแล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยแล้วที่สำคัญคือสิ่งที่ผมอยากจะไปช่วยเหลือเนี่ยคืออยากไปเห็นจริงๆแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจริงๆแล้วก็เป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงมาให้กับคนอื่นได้รับทราบว่าเราสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยได้ครับ
ค่ะ
แต่ในประเทศเราเนี่ยค่ะวินมีส่วนช่วยตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างไหมคะ
จริงๆก็ถ้ามีโอกาสส่วนตัวผมก็จะบริจาคอยู่ตลอดช่วยเหลือทาง ทางด้านทรัพยาเงินมากกว่า ทรัพยาเงิน <laughs> ครับก็จะมีเรื่องของที่เราบริจาคไปหรือว่าบริจาคเป็นของของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามช่วยเหลือประเทศเราอยู่แล้ว
แล้วเห็นวินเองก็คอยช่วยเหลือบริจาค ทำเซฟาอย่างนี้ตรงนี้บ่อยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็มีโอกาสได้คือเราก็ชอบในด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะในประเทศเราหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากเป็นส่วนหนึ่งมาโดยตลอดอยู่แล้วครับ
ฝากกิจกรรมนี้เลยค่ะแบบร่วมมา
ได้ครับ ได้ครับฝากด้วยนะครับกับ UNHCR นะครับโครงการนี้นะครับผมว่าเอ่อเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่เราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทั่วโลกนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยเขามีงานพิเศษด้วยคือจัดเทศกาลอาหารของผู้ลี้ภัยนะครับก็คือนำอาหารจากประเทศที่ประเทศผู้ลี้ภัยที่หาทานได้ยากเนี่ยมาจัดในอีเวนต์นี้แล้วก็ festival นี้นะครับอยากให้ทุกคนลองมาชิมมาทานกัน
เอามาไปแล้วไปแล้วอ่ะพี่มิขา
อืม
บินด่วนเลยค่ะมิลาน
บินด่วนเลยคืนนี้เลยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเสร็จงานนี้เนี่ยต้องรีบไปเก็บข้าวเก็บของแล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวบินไปมิลานคืนนี้ครับ
เอ่อ
ใช่
ยังไม่ได้แพ็กเลยเหรอ
ยังไม่ได้แพ็คเลยครับ
เอาถือว่าบินด่วนอันนี้คือบินด่วน
ว้าย
ด่วนมากด่วนมากครับ
จริงๆไหมคะ
ใช่ก็เอ่อ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ สี่แล้ว
อืม
ของการที่ได้ไป Fashion Week นะครับผมก็รู้สึกว่ารออยากให้ทุกคนรอติดตามกับลุคในรอบนี้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
รอบนี้จะเอาอะไรไปเสิร์ฟบ้างคะพี่วิน
อา
รอติดตามครับเพราะว่ารอบนี้ตั้งใจจะติดกระดุมแค่เม็ดเดียว
ว้า
ว้าย
ย
รอนะคะ
<laughs>
ตั้งใจ แปลว่าเราก็ฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมพี่ เราตั้งใจติดกัน
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
รอบนี้ไปไปกี่วันนะ
รอบนี้ไปเอ่อประมาณห้าวันครับ
อ๋อห้าวันเคลียร์คิวเรียบร้อย
เคคิวแล้วครับใช่
ไม่ได้ไปคนเดียวเอาน้ำตาลไปอ่าน้
ใช่พี่น้ำตาลไปด้วยครับก็จะเป็นครั้งแรกของพี่น้ำตาลหรือเปล่ากับพากับพาด้าน่าจะใช่ครับแต่ว่าเอ่อก็เดี๋ยวรอติดตามเหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ได้เห็นลุคของพี่น้ำตาลเหมือนกันเดี๋ยวรอไปดู
ำในฐานะรุ่นพี่เราบอกพี่น้ำตาลยังไงบ้างว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ให้ฐานะรุ่นพี่เหรอ
<laughs>
พี่น้ำตาลน่าจะ professional อยู่แล้วนะครับพี่น้ำตาลเขาเก่งมากอยู่แล้วนะครับผมก็
อา
ได้เราจะได้เห็นการเดิน คู่กันไหมหรืออะไรเงี้ย
โอ้ต้องมีอยู่แล้วต้องมีรูปคู่กันอยู่แล้วครับก็รอติดตามใช่แต่เราก็อาจจะคุ้นชินกับคนที่นั่นมากกว่าเดี๋ยวเราก็เป็นเอ่อคอยเชื่อมโยงให้แล้วก็แนะนำให้ครับ
กับลุก ก็คือเตรียมลุกไปฟาดกันเลย ฟาดฟันกันเลยไหมคะ?
โอ้ไปเป็นทีมเดียวกันดีกว่าฮะ
อา
<laughs> อย่าฟาดฟันกันเองฮะ ครับผม
รอบที่ผ่านมาเมื่อกี้พี่ไปถ่ายรูปกับนักเตะด้วย
เออ
อะไรนะ
นักเตะชื่อดัง
อ่าครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพบปะอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับก็ดีใจครับเขาจำผมได้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอคะ
ผมก็ดีใจมากๆครับแล้วเขาเป็นเอ่อเป็นคนที่ nice มากๆครับแล้วก็ เขาไม่ได้แค่ให้ผมถ่ายรูปนะแต่เขาให้ทีมเรียกทีมทุกคนของผมมาถ่ายรูปกับเขารูปคู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็โหน่ารักมากๆครับดีใจครับ
พี่วินก็เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับครับแน่นอนครับไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วมั้งผมว่าครับ
เออ สุด
ดีใจค่ะที่เขายังจำได้
ใช่เขาจำได้เขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ Fulfill เลยไหมคะ Fulfill
เป็น feel เป็น bro ฮะเป็น
เออ
bro สนิทกันแล้ว <laughs> ผมสนิทกับเขาฝ่ายเดียว
<laughs>
พี่ขออนุญาตถามนิดนึงเห็นมีมีคลิปเราเป็นซี อี โอมาขายเปิดรถขายของขายขนม
ครับ
อ
เรา
ครับช่วงนี้
า
ซี
ส่งส่งด่วนมันมาแรง
อ๋
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำมาการองส่งด่วน
อ เป็นไงคะผ่านไหม
<laughs> เราก็
เรายังเป็นหัว
ด่วนไหม
ก็ก็เหนื่อยมากครับ
แถวเหรอคะ
เออ
คลิปนั้นก็สองสามชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
เออ
<laughs> แค่ไม่กี่วินาที
เออ
ครับผม
ระระดับเราซี อี โอแล้วต้องมาทำแบบนี้เหรอคะ
ผมทำได้ทุกอย่างครับผมไม่เลือกงานไม่ยากจน
อืม
เออ
เราต้องเป็นหัวแถวใช่ไหม
<laughs> ทำได้หมดครับทำเป็นหัวแถว
เป็นไงคะพอเรามาทำเอง เรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่แบบว่าซี อี โอแล้วแบบมาทำเองอ่ะมาส่งเองเออลงมือเองอ่ะ
อืมลงมือเองหมดเลย
ก็
อ่า
เราเป็นคนคิดคอนเทนต์เองด้วยไหม
ก็
เออ
คะ
ก็จอนใช่เรา
อยากทำคอนเทนต์นี้อะไรอย่างงี้
ใช่เราเห็นเราเห็นคอนเทนต์นี้
เออ
จากช่องหนึ่งแล้วเราก็เลยส่งให้ทีมบอกว่าอยากทำจังเลยอะไรเงี้ยทีมก็เลยจัดให้เลย
อา ก็
อ่า
ใช่
คือทั้งหมดมาจากพี่วินเลย
ใช่ผมเป็นคนเริ่มเองว่าผมอยากทำหาเรื่อง
เออ
จะมีแบบซี อี โอไปขับรถส่งด่วนเองเลยป่ะคะ
เออ
ก็อยากทำนะ
อา เริ่มแล้ว
<laughs> น่าจะเป็นอะไรที่ใหม่
มีคน เออมีคนเห็นเราไหมตอนที่แบบว่าถ่ายทำแบบมาซื้อจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นครับเราเราถ่ายข้างในที่มันเป็นเหมือนที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องถ่ายหลายเทคถอยไปถอยมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วมีไหมคะ คิดว่าจะออกไปแบบ Public เลย อะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจมากอยากลองเหมือนกันเดี๋ยวลองหาวิธีดูครับ
อา ทางทีมมีห้าม ๆ ไหมคะ แบบ อุ๊ย ซี อี โอ พักได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาอยากให้ทำมากกว่าผมไม่ค่อยทำ <laughs> ปกติเขาจะถ่ายแต่ผมไม่ค่อยยอมให้ถ่าย
<laughs> อ
เออ
ครับ
า
ก็ถือว่าจะเห็นอีกบทบาทหนึ่งอีกคอนเทนต์หนึ่งของพี่วิ่น
ใช ใช่จริงๆก็ทำได้หมดทำได้หมดครับใช่
เออ
อืม โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ะ